เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้าโอ้เย่เย่เพียงแต่ฉันก็รบเข้าไปพวกต้องฟ้ามันต้องฟ้าเอาอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะว่าเรื่องไม่ดีละพี่ครับให้ช่วยไหมครับโอ้ไม่ดีละไอ้เหี้ยเอ้ย จะทำอะไรกู ปั่นมันจะฆ่าผมช่วยด้วยครับมีใครอยู่ในบ้านไหมครับช่วยด้วยช่วยด้วย ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ กูแค่คนขี้เมากูร้องเพลงนี้กูผิดเหรอ กูแค่ร้องท่อนนั้นไม่เป็นแค่นั้นแหละโอ้ใจเย็นครับพี่ช่วยด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยมีใครอยู่ในบ้านไหม
เสียงใครวะแป๊บนึงกันที่รักเดี๋ยวออกไปดูก่อน
โอ้ชิบหายแล้วกูไม่ได้ออกมาเลยไอ้เหี้ยเสียงใครแม่งร้องโอ้กูไม่ได้ออกมาเลยกูไม่ได้ออกมาเลยเหมือนกูออกมาตายเฮ้ยเมียเปิดประตูให้พี่หน่อยเมียจ๋า
เฮ้ย พวกแก
ใครแม่งเรียกว่าเฮ้ยใครแม่งเรียก
พวกแกนั่นแหละ
ใครเสียงด้านหลัง ตัวอะไรวะน่ะ
ฉันคือนายอำเภอของที่นี่ มันฟังกูไหมเนี่ย มันฟังไหมเนี่ยเฮ้ย ฉันคือนายอำเภอของที่นี่
ฮะในอำเภออย่างนั้นเหรอ แกไปเอามาจากไหนฮะฉันมาจากญี่ปุ่นฉันยังไม่เคยเจอเลยเดี๋ยวตำรวจที่ปกครองบ้านเนี่ย ฮะบ้านเมืองเนี่ยมันไม่มีในอำเภอ
ไอ้พวกซามูไรนี่สงสัยจะไม่รู้จักข้าซะแล้ว โอเค งั้นแกตาย
ฆ่ามันพวกเรา มาดิโอ้โห มันมีปืนโอ้โหแม่งเอาดาบไปสู้กับปืนโอ้โห เดี๋ยวกูจะไปบอกหัวหน้า กูจะไปบอกหัวหน้า
จะหัวหน้าอะไรก็ช่างเถอะแกไปเรียกมาให้หมด
ว้าวโอ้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 กูเลยกูตัวเห็นข่าวกูต้องไปบอกบอสแล้วต้องไปบอกโชกุน ว่ามีคนเก่งว่ามีคนเก่งว่ามีคนเก่ง ต้องไปบอกโชกุนไว้ต้องไปบอกโชกุน มันต้องชำระหนี้แค้นให้กับเพื่อนของเรามึงกูเห็นทุกอย่างมึงกูจะฆ่ามึงไอ้คาบอยจะไปบอกบอสด้วยเฮ้ยกูแค้นกูจะไปบอกบอส กูตกเฮ้ย จะยากลำบากขนาดไหนกูก็ไม่สนกูต้องกลับไปแก้แค้นให้เพื่อนๆให้ได้ต้องไปบอกท่านโชกุน กูจะตายอีกไหมเนี่ยแม่งลงเขาอย่างเงี้ย
ณ เมืองโชกุนประเทศเจแปน
ถึงสักทีถึงสักทีผู้เห็นเรื่องราวทุกอย่างกูจะไปบอกท่านโชกุนว่าทีมงานเราโดนอัดมันอยู่ที่เมืองคาบอย มึงต้องโดนแก้แค้นแน่ไอ้นั่นน่ะ ท่านโชกุนท่านโชกุนครับท่านโชกุนท่านโชกุนครับ ให้กูพักหอบก่อน ท่านโชกุนครับท่านโชกุนมีปัญหาแล้วครับ
เฮ้ยไอ้เบื้อแกจะมาร้องแหกปากโวยวายอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยแกเข้าใจไหมไอ้ทหารชั้นต่ำ อ้าวมันหายไปไหนตะกี้มันยังอยู่ตรงหน้าเราอยู่เลยฮะ
รองฝ่าบาทรองฝ่าเท้ารองฝ่าตีนรองอะไรก็ช่าง ท่านครับท่านโชกุนครับพอดีเรา มีปัญหาครับเนื่องจาก ซามูไรเราที่ไป อะไรวะไปก่อกวนที่เมืองคาร์บอยนะครับพอดีเรามีปัญหากับไอ้หนุ่มคาร์บอยนะครับพอดีมันฆ่าซามูไรทีมเราหมดเลยนะคะท่าน ว่าแต่ มึงใครเนี่ย อ่ะ ท่านโชกุนอยู่ไหนเนี่ย เอ้านี่กูพูดให้ใครเนี่ยเอ้าแล้วมึงสองคนเป็นใคร มึงทำอะไรมึงเต้นอาราบิกเหรอ แล้วนี่มึงเป็นหุ่นรูปปั้นเหรอ มึงเป็นอะไรน่ะเอ้าท่านโชกุน ว่าแต่ใครอยู่ข้างๆกูวะเนี่ยมันรู้สึกเสียวๆ
แกอยู่นี่เองเหรอ แกตายเข้ามาตัวนี้ไม่รับอนุญาตแล้วนักใช่ไหมมึง อ้าว มันหายอีกแล้วมันไปไหนของมันวะเนี่ย มึงเห็นไหมไอ้ลิง
1 2 3 4 1 2 3 4
เฮ้ยปัดโถอ้าย
โอ้เกือบตายกูเกือบตายเกือบตายเกือบโดนบักขำบริการฆ่าแล้วกูโอ้เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้แล้วกูจะเอายังไงดีเนี่ยกับชีวิตเฮ้ยคิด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 จะทำยังไงวะจะได้กลับไปแก้แค้นให้กับเพื่อนเราทั้งสามคนตะกี้โอ้ยใช้สมองคิดดิวะคิดถ้า เราไปลุยกับมันคนเดียวไม่ไหวดิตะกี้เพื่อนเราสามคนไม่ยังตายเลย ตัวอะไรแบบมันขึ้นมาทำหาเลยเอ้าเฮ้ยคิดออกแล้วคิดออกแล้วหรือว่ากูจะไปบอกบริการได้ว่าบอกบริการแล้วก็ให้บริการไปบอกท่านโชกุนไง ดีไหมวะ ไม่เข้าท่าไม่เข้าท่าไปบอกมันมันก็จับกูโยนออกมาเหมือนเดิมดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งั้นต้อง เฮ้ยรู้ว่าบอกพวกไอ้ลิงไงไอ้ลิงไงไอ้ลิงที่มันเต้นแอโรบิกไงเฮ้ยก็น่าจะไม่สนใจกูส่วนไอ้ตัวหนึ่งก็มันยืนแข็งโป๊กเป็นหินเลยโอ้เฮ้ยเอาไงดีวะจะกลับไปแก้แค้นยังไง โอ้ย คิดออกแล้วกูคิดออกแล้วคิดออกแล้วกูคิดออกแล้วมึงเจอกูแน่มึงเจอกูมึงเจอกู เอาก็ครับก็ต้องจบกันไปในคลิปตัวอย่างตัวทดลองของเรานะครับซึ่งอันนี้จะไม่มีภาคต่อนะครับไม่ต้องคอมเมนต์บอกว่าเอาภาคต่อนี้นะครับอันนี้เป็นแค่ตัวทดลองนะครับผมจะทำมาเพื่อเปิดคลิปสำหรับช่อง B Story สักทีนะครับเนื่องจากบอกท่านผู้ชมมานานมากแล้วนะครับนะว่าจะลงสักทีนะครับแต่ก็ไม่ได้ลงนะครับแต่นี้ก็จะเป็นการ ลงแบบ ทดลองเล่นๆนะครับ นะครับโอเคโอ้แล้วก็อย่างลืมไปนะครับว่าช่องนี้จะลงแค่1คลิปต่ออาทิตย์นะครับนะลงทุกวันศุกร์นะครับซึ่งอันนี้มีเวลากำหนดชัดเจนนะครับซึ่งทำไมถึงบอกว่าลงแค่คลิปเดียวทำไมลงน้อยจังพี่เป็นเพราะว่า ผมมีเวลาทำน้อยนะครับ เพราะว่าผมไปทำในช่องหลักก็คือช่อง A JECT PRO อยู่นะฮะซึ่งใครไม่รู้จักก็ไปติดตามกันได้เนาะซึ่งผมจะแบ่งแยกช่องได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ คราวนี้ว่าก็คือ A JECT PRO จะไม่ทำ story อีกแล้วนะครับ ก็คือจะไม่ทำเป็นพวกฮอกอายหรือว่าก้านกล้วยอะไรอย่างนี้อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆอยากมาดู ช่องเกี่ยวกับ story ให้มาดูช่อง B STORY GAME นะครับนะ มันจะแยกกันเลยนะครับ B Story จะไม่ cast เกมนะครับนะแต่ A JECT PRO จะ cast เกม ถ้าน้องๆอยากดูพี่ cast เกมมาดูช่อง A JECT PRO นะครับ โอเค ถึงว่าน้องๆเข้าใจแล้วนะครับว่าพี่จะแบ่งงานเป็นยังไงนะครับ ลงทุกวันศุกร์อาทิตย์หนึ่งนะครับนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้แหละครับ ในการ เปิดคลิปการ สักอย่างไม่รู้เหมือนกันจะพูดอะไร